Problem 9.14b จากโจทย์ จงอ่านชื่อสารประกอบต่อไปนี้ตามระบบ IUPAC ให้เป็น IUPAC name ของโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ในข้อย่อย A สารประกอบอินทรีย์ในข้อย่อย B สารประกอบอินทรีย์ในข้อย่อย C สารประกอบอินทรีย์ในข้อย่อย D สารประกอบอินทรีย์ในข้อย่อย E สารประกอบอินทรีย์ในข้อย่อย F วิธีทำสารประกอบโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ในข้อย่อย A เราจะพิจารณาการอ่านชื่อ โดยพิจารณาจากสายโซ่หลักที่ยาวที่สุด จากโครงสร้างจะเห็นได้ว่ามีตำแหน่งของพันธะคู่ทั้งหมด 3 ตำแหน่ง อยู่บนสายโซ่หลักเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจึงระบุคาร์บอนตำแหน่งตัวที่ตัวเลขต่ำสุด ซึ่งพบ หรือเห็นเป็นตำแหน่งแรกที่เจอสารประกอบแอลคีนหรือพันธะคู่ตำแหน่งแรก เพราะฉะนั้น จึงระบุให้คาร์บอนด้านซ้ายมือสุดเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 ซึ่ง เป็นตำแหน่งที่เห็นพันธะคู่ตำแหน่งแรก สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 3 สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 4 สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 5 สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 6 สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 7 เพราะฉะนั้นกรณีที่มีคาร์บอนสร้างพันธะต่อกันทั้งหมด 7 อะตอม ในชื่อหลักจะมีการระบุด้วยคำว่าเฮปกรณีที่มีพันธะคู่อยู่ทั้งหมด 3 ตำแหน่ง ซึ่งอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 1 ที่พบเป็นตำแหน่งแรก พบที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 3 เป็นตำแหน่งที่ 2 พบที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 5 เป็นตำแหน่งที่ 3 เพราะฉะนั้นจึงมีการระบุตำแหน่งของพันธะคู่คือ 1 3 และ 5 ลงไปในชื่อหลักพันธะคู่จะมีคำลงท้ายว่า ene หรือ alkene หรือที่มาจากคำว่า alkene มีทั้งหมด 3 ตัว จึงมีการระบุจำนวน คือใช้คำว่าไตร เพราะฉะนั้นก็จะเป็นไตรยีน เพราะฉะนั้นชื่อหลักจะมีชื่อว่าเฮปตะ135ไตรอีน กรณีตำแหน่ง 3 ของพันธะคู่ เป็นแบบ หมู่ฟังก์ชัน ที่มีลำดับสูงกว่าอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกัน จึงใช้สัญลักษณ์ E จึงมีการระบุว่า 3E และ ตำแหน่งที่ 5 ของคาร์บอนที่พบพันธะคู่ หมู่แทนที่ ที่มีลำดับ สูงกว่า อยู่ด้านตรงกันข้ามกัน จึงระบุด้วย คำว่า 5E กรณีพันธะคู่ตำแหน่งที่ 1 หมู่หลัก ที่คาร์บอนตำแหน่งแรกเป็นไฮโดรเจนเหมือนกัน จึงไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับ หมู่หลัก ตรงตำแหน่งคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 เมื่อมองจากพันธะคู่ เพราะฉะนั้น เราจึงสามารถระบุ ของคาร์บอนตำแหน่งที่ 3 ที่เป็นพันธะคู่กับตำแหน่งที่ 5 ที่เป็นพันธะคู่เท่านั้น เพราะฉะนั้นชื่อของสารประกอบอินทรีย์นี้จะมีชื่อว่า 3E 5E เฮปะ135ไตรอีนเป็นคำตอบ ข้อย่อย B จากโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ เป็นสารประกอบที่อยู่ในหมวดของ อีเทอร์หรือมีหมู่ฟังก์ชันคืออีเทอร์ สามารถเรียกแบบ common name ก็คือ diethyl ether โดยพิจารณาจาก หมู่แทนที่ คือเอทิลอยู่ทางด้านซ้ายที่ pointer นี้ชี้ และทางด้านขวาที่ pointer นี้ชี้ เพราะฉะนั้นในชื่อแบบ common name จะมีชื่อว่า diethyl ether กรณีอ่านแบบ IUPAC name เราต้องพิจารณาสายโซ่หลัก ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง เราพิจารณาตำแหน่งนี้เป็นคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 สร้างพันธะกับคาร์บอนตำแหน่งที่ 2 เพราะฉะนั้นสายโซ่หลักมี 2 อะตอมจึงมีชื่อหลักว่าอีเทน กรณีหมู่แทนที่ ที่เป็นอีเทอร์ โดยเราจะพิจารณาคาร์บอนที่สร้างพันธะกับออกซิเจนมีทั้งหมด 2 อะตอมเหมือนกัน กรณีหมู่แทนที่ที่มี 2 อะตอมของอีเทอร์เราจะ ระบุ ด้วยคำว่าเอทอกซี เพราะฉะนั้นโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ในข้อย่อย B จะมีชื่อว่าเอทอกซีอีเทอร์ ถัดไปข้อย่อย C จากโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์เป็นหมู่ฟังก์ชันก็คือเอมีน ซึ่งเอมีน สร้างพันธะอยู่กับคาร์บอน 2 อะตอม ทั้งซ้ายและขวา กรณีที่เป็น CH2 CH3 ก็คือเอทิล มี2ชุดในการอ่านชื่อเราจะระบุ ด้วยคำว่าไดเอทิล ซึ่งอยู่บน สารประกอบเอมีน เพราะฉะนั้นชื่อของสารประกอบอินทรีย์นี้จะมีชื่อว่าไดเอทิล เอมีนเป็นคำตอบในข้อย่อย 4